สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ช่องทางแฟนเพจ Facebook และช่องทาง YouTube ศูนย์รถตอนเดียวภาคใต้นะคะ วันนี้น้องแพมมาพร้อมกับรถ TOYOTA REVO นะคะ Single Cab 2.4J นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นปี 2017 แต่ว่าไมล์น้อยมากๆนะคะ เพียงแค่ 21,000 กิโลเท่านั้น กับราคาสุดพิเศษ 429,000 บาท เดี๋ยวเราไปชมบอดี้ทั้งภายในและภายนอกกันเลยนะคะ มาเริ่มในส่วนของหน้ารถเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นนะคะตัว J ก็คือตัวหน้าก็จะเป็น standard นะคะ เป็นสีดำด้านหล่อๆแบบนี้เลย ตัวโลโก้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ไฟใสๆใช้งานได้ยาวๆค่ะ ไหลต่อมาที่ล้อกันบ้างนะคะ ล้อเนี่ยเราเปลี่ยนยางใหม่นะคะ ย้ำว่ายางใหม่ให้ทั้ง4เส้นเลย ตัวยางนะคะเป็นผลิตในปี 2022 นะคะ ก็คือปีนี้เลยขอบ 18 ค่ะ ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กเวลนะคะ แต่งมาให้สวยงามมากๆค่ะ มาดูที่ด้านข้างรถกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ไฟทับทิมนะคะ แล้วก็ตัวกระจกก็จะเป็นกระจกที่เป็นสีเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้าน มือจับประตูก็สีดำด้านนะคะ ตัวสีด้านข้างของรถก็ไม่มีตำหนินะคะ แทบจะไม่มีรอยขีดข่วนเลย ในส่วนของล้อหลังนะคะ เป็นล้อกระทะบรรทุก เป็นยางมิชลินนะคะ XCD2 ดอกยางหนาๆใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายรถนะคะสำหรับตู้ทึบเนี่ยก็จะมีเหล็กค้ำนะคะ หลบป้ายมาให้ด้วยนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวดูด้านล่างกันสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตู้ทึบของเรากันบ้างนะคะ ตู้ทึบของเราทุกคันเนี่ยเป็นตู้ใหม่ทั้งหมดนะคะ ขนาดความสูงมาตรฐานก็คือ 2.10 หรือว่า2 เมตร 10 นั่นเองนะคะ รถทุกคันเนี่ยเราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวแพมจะพาเข้าไปชมนะคะ ไปดูด้านในกันบ้างนะคะสำหรับรถคันนี้เนี่ย รถคันนี้นะคะ อยากให้ซูมไปที่หน้าจอชัดๆกันสักครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ไฮไลท์เลยสำหรับคันนี้นะคะ เด่นมากๆก็คือเลขไมล์นั่นเองนะคะ ไมล์ของเราเนี่ยรับประกันเลยว่าเป็นไมล์แท้คันนี้เนี่ย 20,000 ต้นๆเท่านั้นนะคะ ไมล์เนี่ยถือว่าน้อยมากๆนะคะ และรถเนี่ยใช้งานมาถือว่าสภาพเนี่ยโอเคเกินกว่า 95% แน่นอนค่ะซูมมาดูที่บานประตูกันสักนิดนึงนะคะ ตัวปุ่ม control กระจกนะคะ เปิดปิดปกติแล้วเนี่ยรุ่นตัว J ของเราเนี่ยก็จะคือเป็น manual ธรรมดา แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราทำเป็นระบบไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แค่กดปุ่มนะคะ ก็ขึ้นลงปรับกระจกได้เลยค่ะภายในนะคะของตัวนี้พวงมาลัยนะคะแบบ 3 ก้าน มาดูที่ในส่วนของเครื่องเล่นก็เป็นรุ่นคลาสสิกเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ แล้วก็ใส่แผ่นได้นะคะ ตรงนี้ก็มีไฟฉุกเฉินแล้วก็นาฬิกานะคะ ซูมกันมาดูเลื่อนผ่านมาดูกันสักนิดนึงนะคะ ก็สามารถนะคะปรับปุ่มควบคุมอุณหภูมินะคะ ได้ตามที่เราต้องการจากปุ่มได้เลย เกียร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะคะ แล้วก็ เบรกมือแบบ ธรรมดาเลยมี belt ให้ทั้ง2ตำแหน่งนะคะเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงนะคะดูในส่วนของเครื่องยนต์ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ไล่ดูจุดน็อตเม็ดอาร์คต่างๆกันบ้างค่ะเริ่มที่จุดน็อตกันเลยนะคะว่าเป็นเดิมๆนะคะไม่เคยแกะเม็ดอาร์คนะคะสวยๆคมๆทุกจุดเลยนะยังกลมสวยนะคะสำหรับเม็ดอาร์คแผ่นกันความร้อนก็สภาพถือว่า 90% บวกๆเครื่องเนี่ยเสียงเครื่องยนต์ก็ยังปกตินะคะเสียงนิ่มในจุดของการแต้มสีต่างๆนะคะก็เป็นเดิมๆมาจากโรงงานนะคะไล่ดูได้เลยเดี๋ยวเราจะซูมให้ลูกค้าเห็นนะคะ นี่แล้วก็คานนะคะตัวคานแล้วก็เม็ดอาร์คด้านล่างเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าเรารับประกันในส่วนของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วนะคะว่าของเราไม่มีอย่าง 100% นะคะคานตรงนะคะเม็ดอาร์คสวยๆคมๆแบบนี้เลยค่ะ ค่ะก็ได้ชมกันไปแล้วนะคะทั้งตัวบอดี้ภายในแล้วก็ภายนอกรถนะคะเดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนกรกฎาคมนี้ของเรากันบ้างค่ะจองรถในเดือนนี้นะคะเพียงแค่777 บาทเท่านั้นรับส่วนลดสูงถึง 3,000 บาทเลยนะคะพร้อมดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยค่ะเรามี warranty นะคะดูแลลูกค้าทั้งก่อนและหลังการขายก่อนลูกค้ารับรถเราก็ตรวจเช็คนะคะให้เรียบร้อยเรามีศูนย์บริการดูแลลูกค้านะคะหลังการขายเรามีประกันฉุกเฉินดูแลลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีเลยนะคะและก็ยังมี warranty เครื่องยนต์และเกียร์อีกด้วยค่ะหากสนใจนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0610617708 นะคะเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจออย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษแล้วก็ส่วนลดอีกมากมายรอลูกค้าอยู่ค่ะที่ศูนย์รวมรถของภาคใต้นะคะใหญ่มากๆของเรามีให้เลือกมากมายหลายคันนะคะหรือว่าจะสอบถามรุ่นอื่นเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้ทางช่องทางที่น้องแพมให้ไว้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ